สวัสดีจ้าวันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะก็มาหาเขาเรียกว่าไง มารีวิวการใช้ เครื่องชั่งนะฮะซึ่งคนที่ทำปาท่องโก๋เนี่ยนะครับบอยก็ต้องบอกเลยนะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีนะครับติดไว้นะครับเพื่อที่ไว้สำหรับการชั่งตวงต่างๆนะครับวันนี้บอยก็ใช้เป็นเครื่องชั่ง ดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องชั่งวิทยาศาสตร์นะครับก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada เลยนะครับก็ราคาไม่แพงเนาะใครที่ทำปาท่องโก๋แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยนะฮะจะมีอาชีพการทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ไปอีกยาวนะครับก็แนะนำว่าทุกคนจะต้องมีซื้อติดไว้นะฮะก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะทุกคนเพราะว่า หลายคนก็ถามมันเข้ามาว่าการใช้งานไอ้เจ้ากิโลระบบดิจิตอลเนี้ยมันใช้งานยังไงนะครับก็ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับกิโลนี้นะฮะก็สำหรับการเปิดแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนโหมดก็มันจะเปลี่ยนไปเป็นได้2โหมดนะทุกคนคือโหมดที่เป็นแบบว่าเป็นกรัมเลยกับมีจุดทศนิยมด้วยนะฮะกับ แทรหมายถึงว่าปรับให้มันเป็นศูนย์นะฮะซึ่งอันนี้มันจะดียังไงก็คือว่าเวลาเราใช้ภาชนะอะไรก็ได้แบบชั่งไปแล้วอะ มันจะไม่รวมภาชนะนั้นเว้ย มันดีตรงนี้คือว่าเพื่อนๆมันจะสะดวกสบายในการใช้งานในการชั่งมากรวมถึงการชั่งน้ำชั่งเกลือชั่งน้ำตาลชั่ง อะไรก็ได้นะครับที่ เราต้องชั่งแล้วก็ต้องใส่ในส่วนผสมของน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เราสามารถเอานี้ชั่งได้บอยก็ใช้อันนี้นะครับในการชั่งมากๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้บันเบื้องต้นเลยนะครับ ตอนเวลาเพื่อนๆเปิดเข้ามาเนี่ยให้เปิดนะฮะแล้วก็รอมาสักแป๊บนึงนะฮะให้มันอยู่ที่เลข0นะฮะอันนี้แสดงว่าใช้งานได้ปกติและส่วนโหมดเดี๋ยวบอยให้ดูโหมดกันนะโหมดนี้มันจะมีอยู่2โหมดโหมดที่เป็นเลข0คือเลขนี้กับโหมดที่เป็น จุดทศนิยม1หลักนะฮะกับโหมดเลข0เห็นปะ กดไปตึก ตึกนะฮะก็สามารถแสดงจุดทศนิยมได้นะฮะถ้ามีบางสูตรที่เขาเขียนแบบว่าใช้ น้ำตาล 1.1 กรัมอะไรอย่างเงี้ย 15.5 กรัม 16.5 กรัมอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้โหมดนี้นะฮะหรือว่า ใครจะใช้เป็นโหมดแบบว่าเต็มๆเลยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนโอเคแต่บอยเนี่ยจะใช้ตัวใหญ่ก็จะเป็นโหมด0เลยนะฮะคือโหมดแบบว่าเป็นกรัมเต็มๆเลยนะฮะส่วนแทนะครับหลายคนเนี่ย กังวลว่าเวลาสมมติว่าบอยชั่ง เวลาเราตักสาอะไรก็ไม่รู้ว่าเราชั่งเข้าไปในเนี้ย เราจะชั่งแล้วปรากฏว่าเฮ้ยอยู่ดีมันขึ้นมา38เราจะทำยังไงวะเนี่ยนะฮะก็กิโลนี้ก็มีปุ่มที่เวลาเราวางอุปกรณ์วางภาชนะอะไรที่เราจะต้องใช้ในการ เก็บวัตถุดิบแล้วทุกคนให้สามารถเป็นศูนย์ได้ก็คือการกดแทนั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมสะดวกสบายมากทุกคนแล้วก็สมมติว่าถ้าเราจะชั่งปั๊บชั่งน้ำใช่ไหมเราก็ใส่น้ำลงไป สมมติว่าบอยบอกว่าน้ำ100 กรัมนะครับเราก็ใส่น้ำไป100 กรัม เราสูตรนี้ต้องใช้น้ำ100 กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็สะดวกสบายมากๆทุกคนเห็นไหม นะครับมันสามารถช่วยเราได้เยอะมากนะฮะ ก็ลอง ติดเอามาใช้สมมุตินะว่ามันถึง100 กรัมนะฮะใครที่มันเกินเราก็ตักออกอะไรอย่างนี้นะฮะก็สมมุติวิธีการใช้ให้งานง่ายๆเนาะก็สามารถยกอันเนี้ยเข้าไปผสมในส่วนผสมได้เลยนะทุกคนก็ไม่ยุ่งยากเห็นไหมวิธีการใช้งาน กิโลนะครับดิจิตอลเนี่ย ดีมากๆเลยนะฮะสมควรที่จะมีติดไว้ที่บ้านมากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่มีก็ไปซื้อมานะครับเนาะก็มันช่วยเราเรื่องของปริมาณเพราะว่าการทำปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้เนี่ยมันก็จะต้องใช้ความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ ถ้าเราแบบกะกะเดียวอะสูตรเราจะไม่ค่อยเหมือนเดิมลูกค้าเราอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมวันนี้หวานไปทำไมวันนี้จืดจังวันนี้เค็มไปอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ช่วยเราได้มากๆเลยนะครับใครคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับบอยก็พยายามเอาอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับปาท่องโก๋นะฮะมาการทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะมาแชร์กันแล้วกันเนาะถือว่าเป็นการแชร์ใครที่รู้อยู่แล้วนะฮะก็ฟังผ่านๆนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้เป็น ประกอบการอธิบายก็แล้วกันเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ